กับรายการ Vlog ของผมนะครับ ก็ชื่อว่ารายการเมื่อไหร่จะเข้าเรียนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 11 โมงกว่าแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาที่จะต้องไปโรงเรียนนะครับ เพราะว่าผมใช้เวลามหาลัยอะไรเงี้ย What? What the fuck? ก็โรงเรียนภาคบ่ายครับ ก็เดี๋ยวจะเดินทางไปโรงเรียนแล้ว ก็เจอกันที่โรงเรียนเลยครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงเรียนแล้วนะครับ ก็มีลูกน้องสองคนมารับครับ เย็ด
ที่หน้ากันนะ
ก็อยู่ที่โรงเรียน ตอนนี้ก็อยู่ที่สหกรณ์ครับ ร้อนมากๆ เข้าโรงเรียนเที่ยงก็มีเนี่ย เพื่อนๆเราอยู่ที่โรงมวยครับ นะครับ ไกลๆนู่น นู่นนะครับ เดี๋ยวนี้เขาปั้นนักมวยกันนะครับ ตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวว่าไปดูเพื่อนเราเลยครับ ก็กำลังไปห้องพละนะครับ
ไปดูห้อง
ไอ้เหี้ยนี่มันก็เหมือนมึงรอเนาะ นี่ โรงเรียนเราก็สงบเงียบครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นโควิดแล้วต้องใส่แมสกันทุกคน ยกเว้นไอ้นี่ครับ
เออ ห้างกับใส่ดู
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูสาวๆนะครับ เด็กเด็กน้อยแถวโรงเรียนนะครับ ว่าจะหน้าตาดีหรือเปล่า
หล่อสุดครับหล่อสุด
What the fuck?
แล้วตัว เออไอ้
เฮ้ยมันได้วะพี่เขาไว้
เนี่ยหลังนี่ตัวไง
ไอ้วอถึงกว่าเขาได้บ้านเรา
เฮ้ย
โอ้ยตาย
บุขึ้นว่ะ
ทำไมทำไม กูตาย
ว่ะเป็นลูกเป็นลูกปุ๊บเป็นลูกปุ๊บ เป็นลูกปุ๊บเที่ยง
เฮ้ย อันเนาะอันเนาะ
กูแบนอะหมอ ตีมึงตายแล้วดิ
เดี๋ยวมึงรถน้องดิมึงรถน้องดิ เดี๋ยวมึงรถอ่ะ
มึงทำไหนแล้วกูไหน
อันนี้แตกอันนี้แตก โอ้ยโอ้ยเนี่ย ไปไปไปยิงน้องดิ ซุบซุบเอาน้องดิซุบซุบก่อนซุบกูก่อน
ไม่ร้อนเนี่ยไม่จับนะ โอ้ยิงซ้ำซ้ำมาดู อะไรนะ
ทีม
เอาติ๊บมึงเงียบนะวะเฮ้ย
ก็ขอจบ vlog หนึ่งวันของผมนะครับ วันนี้ร้อนมากๆเลย กี่โมงแล้ววะ เฮ้ย ดูนาฬิกาดิ
บ่ายโมงเช้าเจ็ด
บ่ายโมง27แล้วนะครับ ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย เฮ้ย บ๊ายบายดิ พี่ก้อง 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 เอามือพี่ก้อง